Mood Makeup Cleansing นะคะ รูปแบบใหม่นะคะ ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ นี่นะคะ แต่งหน้ามานะคะ มูดตัวนี้นะคะ ล้างหน้าสะอาดหมดจดเลยนะคะ ไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงใบหน้านะคะทำให้รูขุมขนกระชับไม่แห้งกร้านนะคะ ล้างเครื่องสำอางออกสะอาดมีกลิ่นหอมชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวจะมาล้างหน้ากันนี่นะคะ อันนี้ทามานะคะ ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะ มาดูกันนะคะว่ามูดล้างหน้านะคะ จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ เปล่งประกายและใสฉ่ำได้นะคะ อย่างไรไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าผู้หญิงนะคะ มูดล้างหน้านะคะ จะช่วยให้คุณมั่นใจในผิวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เช็ดเครื่องสำอางก่อนแล้วเราก็จะมาล้างหน้า นี่เลย นี่แค่เช็ดนะคะ ยังไม่ได้ล้าง นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ หน้านุ่มเด้งเลยค่ะ